นะคะ กิโลละ 10 บาทจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ถุงใหญ่มากเลย ถุงใหญ่มากนะคะ ถุงใหญ่มากเลยนะ ข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะพี่น้อง หลายๆ งามๆ เนาะ ขอบคุณมากมายเลยเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รับชมให้ออนจันดีแก้วนะคะ ออนจันดีแก้วก็มากอกข้าวเกรียบกุ้งนะ นี่คือข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ เยอะมากเลยจ้า อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะ นะคะ กิโลละ 10 บาทจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ถุงใหญ่มากเลย ถุงใหญ่มากนะคะ ถุงใหญ่มากเลยนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ข้าวเกรียบกุ้งสวยๆ งามๆ เด้อจ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ กรอบหวานมันอร่อยมาก เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน ตอนนี้ก็จะมากอกข้าวเกรียบกุ้งเนาะ กอกข้าวเกรียบกุ้งนะคะ สวัสดีนะคะ กิโลละ 10 บาทจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ถุงใหญ่มากเลย ถุงใหญ่มากนะคะ ถุงใหญ่มากเลยนะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนด้วยค่ะ นี่ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งถุงใหญ่ๆ นะจ้า วันนี้ออนจันดีแก้วมาขอข้าวเกรียบกุ้งค่ะเพื่อนๆ จ้า ขอบคุณเพื่อนๆ คอมเมนต์กันนะคะ สวัสดีจ้า ดีไปเด้อเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน ชาวครีเอเตอร์ของเรานะคะ อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ ออนจันดีแก้วมากอกข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้า ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ สวยๆ งามๆ เนาะ ทอดกรอบอร่อยมากเลยค่ะ ทอดใหม่ๆ สดๆ จากโรงงานเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ข้าวเกรียบกุ้งสวยๆ งามๆ เด้อจ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ กรอบหวานมันอร่อยมากจ้า ขอบคุณทุกคนคอมเมนต์กันนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนด้วยค่ะ นี่ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งถุงใหญ่ๆ นะจ้า วันนี้ออนจันดีแก้วมาขอข้าวเกรียบกุ้งค่ะเพื่อนๆ นี่คือข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ เยอะมากเลยจ้า อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะ เลยนะคะ ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้าเพื่อนๆ กรอบๆ นะคะ กรอบมากเลยจ้า ดีไปเด้อเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน ชาวครีเอเตอร์ของเรานะคะ อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ ออนจันดีแก้วมากอกข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เลยจ้ะ กินกับส้มตำก็แซ่บจ้าเพื่อนๆ กินกับส้มตำก็แซ่บนะคะ คลิปนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยจ้ะ กินกับส้มตำก็แซ่บจ้าเพื่อนๆ กินกับส้มตำก็แซ่บนะคะ คลิปนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนจ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ อันนี้คือข้าวเกรียบกุ้งนะคะ สวยงามมากเลย นะคะ นะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ อันนี้คือข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ เยอะมากเลยจ้า อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนด้วยค่ะ นี่ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งถุงใหญ่ๆ นะจ้า วันนี้ออนจันดีแก้วมาขอข้าวเกรียบกุ้งค่ะเพื่อนๆ เราเด้อ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน ชาวครีเอเตอร์ของเรานะคะ อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ ออนจันดีแก้วมาขอข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะพี่น้อง หลายๆ งามๆ เนาะ ขอบคุณมากมายเลยเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รับชมให้ออนจันดีแก้วนะคะ ออนจันดีแก้วก็มากอกข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้า ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ สวยๆ งามๆ เนาะ ทอดกรอบอร่อยมากเลยค่ะ ทอดใหม่ๆ สดๆ จากโรงงานเลยนะคะ เพื่อนพี่ๆ ทุกคนจ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ อันนี้คือข้าวเกรียบกุ้งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ อันนี้คือเพื่อนพี่ๆ ทุกคนจ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ อันนี้คือข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะพี่น้อง หลายๆ งามๆ เนาะ ขอบคุณมากมายเลยเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รับชมให้ออนจันดีแก้วนะคะ ออนจันดีแก้วก็มากอกข้าวเกรียบกุ้งนะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนด้วยค่ะ นี่ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งถุงใหญ่ๆ นะจ้า วันนี้ออนจันดีแก้วมาขอข้าวเกรียบกุ้งค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ข้าวเกรียบกุ้งสวยๆ งามๆ เด้อจ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ กรอบหวานมันอร่อยมากนะคะ กิโลละ 10 บาทจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ถุงใหญ่มากเลย ถุงใหญ่มากนะคะ ถุงใหญ่มากเลยนะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนด้วยค่ะ นี่ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งถุงใหญ่ๆ นะจ้า วันนี้ออนจันดีแก้วมาขอข้าวเกรียบกุ้งค่ะเพื่อนๆ นะคะ ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้าเพื่อนๆ กรอบๆ นะคะ กรอบมากเลยจ้า นี่คือข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ เยอะมากเลยจ้า อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะ นะคะ กิโลละ 10 บาทจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ถุงใหญ่มากเลย ถุงใหญ่มากนะคะ ถุงใหญ่มากเลยนะ นี่คือข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ เยอะมากเลยจ้า อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะพี่น้องหลายๆงามๆเนาะ ขอบคุณมากมายเลยเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมให้ออนจันดีแก้วนะคะออนจันดีแก้วก็มากอกข้าวเกรียบกุ้ง
ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้ะข้าวเกรียบกุ้งนะคะสวยๆงามๆเนาะ ทอดกรอบอร่อยมากเลยค่ะทอดใหม่ๆสดๆจากโรงงานเลยนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ นี่ข้าวเกรียบกุ้งค่ะข้าวเกรียบกุ้งถุงใหญ่ๆนะจ้าวันนี้ออนจันดีแก้วมาขอข้าวเกรียบกุ้งค่ะเพื่อนๆจ้าขออยู่ที่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า
ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้ะข้าวเกรียบกุ้งนะคะสวยๆงามๆเนาะ ทอดกรอบอร่อยมากเลยค่ะทอดใหม่ๆสดๆจากโรงงานเลยนะคะ
สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยนะจ้า นะคะกิโลละ10 บาทจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะถุงใหญ่มากเลย ถุงใหญ่มากนะคะ ถุงใหญ่มากเลยนะนะคะข้าวเกรียบกุ้งเลยจ้าเพื่อนๆ กรอบๆนะคะ กรอบมากเลยจ้า เลยนะคะข้าวเกรียบกุ้งเลยจ้าเพื่อนๆกรอบๆนะคะ กรอบมากเลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ นี่ข้าวเกรียบกุ้งค่ะข้าวเกรียบกุ้งถุงใหญ่ๆนะจ้าวันนี้ออนจันดีแก้วมาขอข้าวเกรียบกุ้งค่ะเพื่อนๆดีไปเด้อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนชาวครีเอเตอร์ของเรา นะคะอันนี้ข้าวเกรียบกุ้งนะคะออนจันดีแก้วมาขอข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจ้า ข้าวเกรียบกุ้งนะคะอันนี้คือ
ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้ะข้าวเกรียบกุ้งนะคะสวยๆงามๆเนาะ ทอดกรอบอร่อยมากเลยค่ะทอดใหม่ๆสดๆจากโรงงานเลยนะคะ
เลยนะคะข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้าเพื่อนๆกรอบๆนะคะ กรอบมากเลยจ้ะ จ้าเพื่อนๆทุกๆทุกคน จันดีแก้วจะมาขอข้าวเกรียบกุ้งเนาะ ขอข้าวกุ้งนะคะ สลัดเลยจ้ะ กินกับส้มตำก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆกินกับส้มตำก็แซ่บนะคะ คลิปนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน
ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้ะข้าวเกรียบกุ้งนะคะสวยๆงามๆเนาะ ทอดกรอบอร่อยมากเลยค่ะทอดใหม่ๆสดๆจากโรงงานเลยนะคะข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้ะข้าวเกรียบกุ้งนะคะสวยๆงามๆเนาะ ทอดกรอบอร่อยมากเลยค่ะทอดใหม่ๆสดๆจากโรงงานเลยนะคะ
สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยนะจ๊ะ
เพื่อนพี่ๆทุกคน
จ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะอันนี้คือ
เพื่อนพี่ๆทุกคน
จ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะอันนี้คือ
ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้ะข้าวเกรียบกุ้งนะคะสวยๆงามๆเนาะ ทอดกรอบอร่อยมากเลยค่ะทอดใหม่ๆสดๆจากโรงงานเลยนะคะ
นะคะกิโลละ10 บาทจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะถุงใหญ่มากเลย ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากเลยนะ
พี่ๆ ทุกคน
จ้ะ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ อันนี้คือ
อันนี้คือข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ เยอะมากเลยจ้า อันนี้ข้าวเกรียบกุ้งเด้อค่ะ
ข้าวเกรียบกุ้ง สวยๆ งามๆ เด้อจ้ะ แซ่บกรอบ กรอบดีมากเลยจ้ะ กรอบมากเลยนะคะ ข้าวเกรียบกุ้งเด้อจ้ะ เพื่อนๆ กรอบๆ นะคะ กรอบมากเลยจ้ะ สวย